ในยุทธจักรเจ้าพ่อนักเลงปืนทั่วประเทศ หากเอ่ยถึงไบคาน นักเที่ยวจริงล้วนรู้จักกิตติศัพท์นักเลงเชื้อสายปากีสถานกลุ่มนี้ดี นับตั้งแต่เริ่มแรกที่นายไบคาน เศรษฐีชาวปากีสถานได้เข้ามาตั้งหลักปักฐานทำมาหากินบนผืนแผ่นดินไทย โดยตั้งถิ่นฐานทำฟาร์มเลี้ยงโคกระบืออยู่ที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งกิจการรุ่งเรืองตลอดมา กระทั่งได้ขยายกิจการไปถึงจังหวัดลพบุรี โดยได้กว้านซื้อที่ดินทำฟาร์มปศุสัตว์ จากนั้นก็เริ่มทำธุรกิจสารพัด รวมทั้งการค้าที่ดิน พร้อมกับการเลี้ยงดูสมุนมือปืนไว้มากมาย ช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี นายไบคานก็ร่ำรวยมหาศาล ความเจริญก้าวหน้าของธุรกิจการค้า ทั้งในด้านฟาร์มโคกระบือ หรือธุรกิจอื่นๆ หาได้ทำให้ไบคานพอใจเพียงเท่านั้นไม่ เจ้าพ่อเชื้อสายปากีสถาน และโดยเฉพาะนายหยอง หรือสมชายพงษ์สว่าง ซึ่งเป็นลูกชายคนโปรดของเจ้าพ่อไบคาน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญคนหนึ่งของบิดา ยังมีความต้องการมากกว่านั้น นอกจากความร่ำรวยในทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้าแล้ว อีกสิ่งหนึ่งซึ่งตระกูลไบคานต้องการนั่นก็คืออิทธิพล ความพยองเหิมเกริมของนายหยอง ต้องการให้คนทั้งหลายในท้องถิ่นนั้นหวั่นเกรงในบารมี และยอมสยบให้แก่พวกเขาอีกด้วย วิธีการแผ่อิทธิพลบารมีของนายหยองหรือสมชายพงษ์สว่างดำเนินไปอย่างขาดศีลธรรมและผิดกฎหมาย มีการก่อคดีอุกฉกรรจ์โดยการกำจัดศัตรูและผู้ขัดผลประโยชน์อย่างโหดร้ายทารุณ ชาวบ้านร้านถิ่น โดยเฉพาะในเขตตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ต่างถูกกดขี่ข่มเหงให้ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน พฤติกรรมของสมชายพงษ์สว่างหรือหยองนั้น นับวันยิ่งเพิ่มความเหิมเกริมและอหังการ เขากระทำการทุกอย่างตามอำเภอใจ สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่ตัวเองและบิดาอย่างเย้ยกฎหมาย ปานกับบ้านเมืองไร้ขื่อแป กดขี่ข่มเหงชาวบ้านผู้ยากจน และอ่อนแอกว่าอย่างโหดร้ายทารุณ กมลสันดานของสมชายพงษ์สว่าง ไม่ผิดกับอันธพาลหรือมหาโจรในคราบของเศรษฐีมีเงินและอิทธิพล โดยเลี้ยงบริวารที่เป็นมือปืน และนักเลงอันธพาลไว้เป็นลูกมือสำหรับรังแกชาวบ้าน ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างเกราะกำบังตนเอง โดยการหว่านเงินทองและอามิสในรูปแบบต่างๆ ให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐบางคน เพื่อผลประโยชน์ในด้านความปลอดภัยจากเงื้อมือของกฎหมาย เจ้าพ่อหยองสมชายพงษ์สว่าง บุตรชายคนเล็กของไบคานผู้อหังการ ถือว่ามีเงินเป็นอำนาจ บวกกับนิสัยอันดุร้ายโหดเหี้ยมเหิมเกริม ถึงกับพาพวกบุกเข้าปล้นฆ่า บุคคลที่เขาถือว่าเป็นศัตรู และขัดผลประโยชน์อย่างมิได้ว่างเว้น โดยในครั้งหลังสุดหยองได้แต่งงานกับอดีตนางเอกภาพยนตร์สาวสวยวันดีศรีตรังและต่อมาวันดีศรีตรังก็ดับชีพซึ่งนายสมชายพงษ์สว่างถูกสงสัยว่าเป็นผู้สังหารวันดีศรีตรังภรรยาของตนเองแต่ต่อมาเรื่องก็เงียบหายไป จนระยะหลังก็ยังได้มีการกระทบกระทั่งกับชาวบ้านตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลหนักข้อขึ้นจนชาวบ้านชักทนไม่ไหวเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้าน การกระทบกระทั่งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าพ่อหยองผู้เป็นลูกชายของไบคานจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาทั้งสองฝ่ายดำรงอยู่อย่างหวาดระแวงต่อกันมีการลอบฆ่าทำร้ายกันอยู่เสมอโดยไม่เคยปรากฏเป็นข่าวคลึกโครม พฤติกรรมของนายสมชายพงษ์สว่างลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าพ่อไบคานซึ่งมีทั้งความดุร้ายเหี้ยมเกรียมผสมกับความกำเริบอหังการทำให้พวกชาวบ้านที่ถูกข่มเหงร้ารานเหลืออดก่อปฏิกิริยาต่อต้านรุนแรงขึ้น จวบจนวันที่หนึ่งมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นายสมชายหรือหยองพงษ์สว่างได้เข้าไปตรวจงานในไร่โดยมีเก๋งมาสด้าแปดสองแปดทะเบียนหนึ่งกไก่สองเจ็ดสี่เก้ากรุงเทพมหานครเป็นพาหนะซึ่งขับโดยนายชาปาทานผู้เป็นมือปืนประจำตัว จนกระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกาหลังจากที่นายสมชายตรวจฟาร์มโคเสร็จก็สั่งให้นายชาขับรถออกจากไร่ ระหว่างทางก่อนที่จะถึงถนนใหญ่ก็ได้ปรากฏคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืน เอ็ม สิบหก กับปืนลูกซองยิงถล่มใส่รถนายสมชายเกิดเสียงดังสนั่นปานกับสงครามย่อยๆคมกระสุนถูกตามร่างกายของนายสมชายและนายชากาดคุ้มกันได้รับบาดเจ็บสาหัส ยางรถยนต์ถูกหากระสุนจ่อระเบิดไปสองเส้นแต่นายสมชายยังคงทรหดสั่งลูกน้องคนสนิทพยายามขับรถลุยฝ่าหากระสุนอาวุธสงครามไปจนถึงบ้านพักซึ่งอยู่ติดถนนใหญ่สายสระบุรีหล่มสัก จากนั้นบรรดาญาติก็ได้นำตัวนายสมชายกับนายชาที่ทั่วร่างกายอาบไปด้วยเลือดแดงเถือกส่งโรงพยาบาลสระบุรีทันที หลังเกิดเหตุพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำสารวัตรใหญ่สภอชัยบาดาลพร้อมด้วยพันตำรวจตรีชูชาติสมประเสริฐสารวัตรปราบปรามและร้อยตำรวจเอกชรัตน์คชรัตน์ซึ่งเป็นร้อยเวรได้ไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก กับลูกซองกว่า ห้าสิบ ปลอกตัวรถเก๋งมาสด้าแปดสองแปดถูกกระสุนปืนเป็นรูพรุนทั้งคัน การตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุไม่ปรากฏหลักฐานอื่นเพิ่มเติมด้านคนเจ็บคือนายสมชายกับนายชาเมื่อถูกถล่มด้วยกระสุนหลายสิบนัดหลังเข้าไปตรวจงานในไร่บ้านหนองเต่าปฏิเสธถึงการล้างแค้นโดยบอกว่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายที่จะตามล่ามือปืนต่อไป โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งทราบดีว่ากรณีลอบฆ่าเจ้าพ่อชัยบาดาลจะกลายเป็นชนวนเหตุลุกลามใหญ่โตขึ้นมาอีกจึงสอบหาทิศทางของกลุ่มมือปืนพบเหตุสำคัญมาจากกำนันตำบลชัยนารายณ์นายลำปิ่นเพิกซึ่งเคยหมอบราบคาบแก้วให้กับอิทธิพลของกลุ่มนายสมชายแต่เกิดเหตุขัดแย้งกันอย่างรุนแรงถึงขั้นนายสมชายได้สั่งขุดหลุมศพไว้รอฝังนายลำต่อมาพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำได้รับรายงานเสริมกลุ่มมือปืนเป็นกลุ่มชาวบ้านไม่น้อยกว่าสามร้อยคนรวมตัวกันตั้งจุดบัญชาการเพื่อใช้ในการล้มนายสมชายอยู่ที่วัดหนองเต่าเมื่อลูกชายของนายไบคานผ่านมาจึงเกิดเหตุการณ์ระดมยิงใส่รถดังกล่าว แต่ดวงของเจ้าพ่อหยองยังไม่ถึงคาดเขาจึงรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อแผนดับเจ้าพ่อผิดพลาดชนวนของศึกใหญ่ก็เริ่มคุกรุ่นขึ้นมาทันทีมือปืนในสังกัดเจ้าพ่อไบคานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนต่างเคลื่อนไหวคึกคักเดิมคนในตระกูลไบคานเคยขับรถไปตรวจงานในไร่มักใช้มือปืนคุ้มกันไม่เกินสองนายแต่เมื่อกลิ่นของควันศึกโชยขึ้นต่างก็ล้วนจัดมือปืนคุ้มกันติดอาวุธแบบเต็มอัตราศึก ฝ่ายชาวบ้านตำบลชัยนารายณ์หกหมู่บ้านมีบ้านโกลกฟ้าบ้านหนองเกตบ้านหนองเต่าบ้านหนองลองตอนใต้บ้านหนองมะค่ารื่นและบ้านประดู่นับร้อยต่างก็จับอาวุธเตรียมตั้งรับการล้างแค้นโดยไม่ได้พลั่นพลึง สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.ชัยบาดาลเองแม้จะรู้เรื่องดีทว่าสิ่งที่ทำได้ในขณะนั้นคือการจัดส่งหน่วยเฉพาะกิจไปคุมเชิงตามหมู่บ้านเพื่อคอยเป็นกันชนขัดขวางไม่ให้ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธเข้าประหัตประหารกัน ขณะเดียวกับที่ควันศึกกำลังคุกรุ่นอยู่นั้นได้มีตัวแทนชาวบ้านทำหนังสือร้องเรียนไปยังนายชวลิตวิบูลย์ประพันธ์นายอำเภอชัยบาดาลเพื่อเสนอไปถึงหน่วยเหนือให้พิจารณาถึงความไม่เป็นธรรมและการใช้อำนาจมืดของกลุ่มอิทธิพลไบคานซึ่งชอบข่มเหงทำร้ายราษฎรในเขตชัยบาดาลอยู่เป็นนิจ โดยเนื้อหาในหนังสือร้องเรียนระบุว่าผู้มีอิทธิพลได้รังแกชาวบ้านตั้งแต่เรื่องการทำมาหากินเล็กน้อยเช่นเข้าไปตัดฟืนสองสามท่อนในเขตพื้นที่ของนายสมชายพงษ์สว่างอันมีพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่สุดสายตาก็ถูกจับมาซ้อมบางรายถูกฆ่าตายและเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญคือการบังคับซื้อที่ดินริมถนนในอัตราที่ดินไร่ละ หนึ่งพัน บาทและถ้าเจ้าของไม่ยอมขายก็จะถูกมือปืนปีศาจเผาบ้านและหลายครอบครัวก็ถูกฆ่าตาย ถ้าใครไม่อยากตายไม่เสียดายที่ดินทำกินก็อพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่นและยังรวมไปถึงการกดขี่แรงงานชาวบ้านที่เข้าไปรับจ้างทำงานในไร่ ในคำร้องเรียนสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันจับอาวุธสู้อิทธิพลของเจ้าพ่อมาจากไม้สองท่อนในเขตพื้นที่ของนายสมชายที่นายสมชายกล่าวหาว่านายกิ่งซึ่งเป็นลูกบ้านได้ขโมยไป เรื่องนี้เจ้าพ่อชัยบาดาลโกรธมากถึงกับสั่งกำนันลำให้นำตัวลูกบ้านที่ลักลอบเข้าไปตัดไม้ในเขตพื้นที่ครอบครองของไบคานมามอบตัวภายในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทำไมส่งตัวนายกิ่งไปให้เขาจะสำเร็จโทษและจะได้เห็นดีกัน กำนันลำรู้ดีแก่ใจว่าหากเขาส่งตัวนายกิ่งไปให้เจ้าพ่อชัยบาดาลนายกิ่งจะต้องถูกฆ่าทิ้งอย่างไม่ปราณีเหมือนเช่นรายก่อนๆกำนันลำจึงไม่ยอมส่งตัวนายกิ่งไปให้จนเป็นผลให้เจ้าพ่อหยองหรือนายสมชายต้องขับรถตามหาตัวกำนันลำแล้วพลาดหลงเข้าไปในดงปืนจนเกิดเหตุรุมซันโวรถเจ้าพ่อจนเจ้าพ่อเกือบไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ ขณะที่ความตึงเครียดแผ่คลุมไปทั่วตำบลชัยนารายณ์ในวันที่ สี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ได้มีตัวแทนชาวบ้านขอเข้าพบนายไบคานพงษ์สว่างบิดาของนายสมชายเพื่อขอให้เข้าระงับเรื่องที่อาจลุกลามจากฝ่ายของนายสมชายที่สุเหร่าเมืองสระบุรี นายไบคานรับปากจะห้ามนายสมชายมิให้เข้าเมืองชัยบาดาลโดยเด็ดขาด แต่คำรับปากของเศรษฐีพันล้านกลับไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเชื่อถือเท่าใดนักเนื่องจากทราบกันดีว่าไบคานรักลูกชายคนนี้มาก และเมื่อผลออกมาไม่ชัดเจนกลุ่มชาวบ้านก็ได้กลับไปให้การอารักขานายลำผู้เป็นกำนันของตนเองด้วยอาวุธเท่าที่จะหาได้ ด้านชาวบ้านที่เคยปลูกสร้างที่พักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ป่าของนายสมชายได้พากันอพยพหนีภัยทุกครัวเรือนพวกคนหนุ่มส่วนใหญ่อาสาจับปืนชนกับมือปืนของเจ้าพ่ออย่างองอาจ ผลจากการเผชิญหน้ากันระหว่างสมุนของเจ้าพ่อชัยบาดาลกับชาวบ้านได้ส่งผลให้โครงการสร้างงานในชนบทซึ่งชาวบ้านกำลังรับจ้างขุดลอกคูคลองและทำถนนต้องหยุดชะงัก เนื่องจากชาวบ้านเกรงกลัวว่าสมุนของเจ้าพ่อจะมาฆ่าเพราะเข้าใจว่าเป็นพรรคพวกของมือปืนที่ลอบฆ่านายสมชาย ส่วนชาวบ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าและอยู่ในพื้นที่ของเจ้าพ่อก็พากันโยกย้ายไปอาศัยญาติญาติที่มีบ้านพักอยู่ริมถนนพร้อมหาอาวุธรวมตัวกันเพื่อคุ้มครองหมู่คณะของตน ฝ่ายนายสมชายพงษ์สว่างซึ่งถูกกระสุนปืนลูกซองเข้าที่บริเวณศีรษะอาการดีขึ้นมากพลตำรวจตรีประจันพลามพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรหนึ่งได้เข้าสอบปากคำนายสมชายด้วยตนเองผ่านไปพักใหญ่จึงเรียกให้พันตำรวจตรีสำเริงมุยคำสารวัตรใหญ่สภอชัยบาดาลเข้าพบและเร่งให้ติดตามจับกุมกลุ่มมือปืนที่ยิงนายสมชายเพื่อยุติศึกนองเลือดที่จะขยายวงกว้างออกไปโดยเร็วที่สุด จากความกลัวที่กลายเป็นความกล้าของชาวบ้านหนองเต่า ตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ที่รวมกำลังจับอาวุธต่อสู้อิทธิพลของเจ้าพ่อ ที่คอยข่มเหงรังแกอยู่นานปี จนเป็นข่าวเกลียวกราวตามหน้าหนังสือพิมพ์ กระทั่งฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครอง ต้องส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปคุมสถานการณ์ เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลา
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จ และความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจ มิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear